หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าหก เจ็ดแปดถัดแกว่งเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม
นัด
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
มันโรคจิตของป๋องแล้วก็เถิบเข้ามาซะใกล้เลย
สามสอง สามสามสามสี่
กลัวไม่เห็น
สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบโอ้ย อะไรกันเนี่ย
ขึ้นข้างบนให้ได้ เอ้า
โอ้ท่าทางอู้อู้เอ้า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  ฮะ
พอวันนั้นเปิดกล้องปั๊บพี่ป๋องหน้าเนี่ย กะเกยตรงโต๊ะเลย
<laughs>
เจสพยายามสอนมันอย่าทำอย่างนี้
อืม
เห็นเปล่าว่าจะถ่ายแม่หนู มึงจะมีทุกเลนเลยไง มึงจะมีทุกอันเลยใช่ไหม บ้า เฮ้ยนัทของแก่
สี่เอ็ดสี่สองสี่ สี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด อยู่ห้ากัน เอานับไม่ทัน
แล้วก็อะไรนะโอ้ยอย่างเงี้ยถ้าตานี่ตาซื้อกล้วยกับซื้ออ้อยไปฝากยายดีกว่า
โอ้โห